ผม นะฮะ รับรองว่าได้ดูโชว์พิเศษพิเศษจากพวกเราแน่นอนนะฮะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ
แต่ว่า
ขอตัวใหญ่ๆที่ลง
ใช่
คือมันต้องใช้พื้นที่ไงโชว์นี้
พูดเลยที่เราให้เคลียร์พื้นที่เนี่ยเพราะว่าใช้เนื้อที่เยอะมาก
คือแบบว่า
ใช่ มันเป็นโชว์ที่
ไอ้ ที่เห็นไปตอนต้นเนี่ยนะ น้ำจิ้มมากเลยถ้ากาบินกลับรังน้ำจิ้มมากเลย
น้ำจิ้มให้แกงส้มเป็นตัวแทนบอกดีกว่าว่าข้างหลังที่ได้เตรียมตัวกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อย่าเพิ่งบอกดีกว่าอย่าเพิ่งบอก
ไม่ให้พูดถึงการเตรียมตัวพูดถึงการเตรียมตัว
เดี๋ยว ข้างหลังเนี่ยนะพูดเลย คุณพุทธนี่ถอดเสื้อวิดพื้นแล้วนะตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าทำทำไมนะฮะก็ไม่รู้ว่าทำทำไมเหมือนกันนะฮะพี่จุ๋ยนี่โอ้โหเต้นขาฟิตขาไฟแล้วนะตอนนี้
ขับพริกขับไฟด้วยอ่ะ
เดี๋ยวลองดูว่ามาข้างหน้าจะเป็นขนาดไหน
เราอยากดูโม
ค่ะ เราอยากดูโมที่สุด
กับหมอฉบัง
จะเป็นยังไงไม่แต่เดี๋ยวขอถามแกงส้มก่อนเพลงแรกที่ได้ร้องไปนะคะ
คือ ครับ เดี๋ยวผมรู้สึกค้ำหัวมากๆเลยนะฮะขอโทษทีนะฮะ
เพลงแรกที่ได้ร้องไปนะคะเป็นยังไงบ้างรู้สึก
ครับ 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 เพลงแรกเป็นเธอดวงใจนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงประกอบละครเรื่องฝันเฟื่องด้วยนะฮะคือตื่นเต้นมาก
เธอโดนใจค่ะ ค่ะ ตื่นเต้นมากอยู่ข้างบนไหมไปเราขึ้นข้างบนกัน
เพราะว่า ครับขึ้นข้างบนดีกว่าครับนะฮะ
มันเป็นความรู้สึกของอาทิตย์ด้วยใช่ไหมเพลงนี้
ใช่ครับคือต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยบอกเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เวลาเขารักใครสักคนเนี่ยถึงแม้อาจจะคิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่เขาอยู่ได้ด้วยใจเขาอยู่ได้ด้วยสิ่งที่เขาคิดว่าไม่เป็นไรหรอกขอแค่ได้มีความหวังในการรักใครสักคนเนี่ยมันก็มีความสุขแล้ว
ความสุขแล้วจ่ริงๆต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเพลงนี้แต่งมาตั้งแต่แบบพอเรามีบทละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพลงนี้เนี่ยสักประมาณ5ตอนเพลงก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
นี ใช่ครับ
พี่บอยเนี่ยยังไม่ให้ไปอัดเสียง
เพราะ
เพราะ
เพราะ แกงส้มไม่สบายแห่ล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากให้เราแบบว่า
อิน
ให้เรื่องราวมาดำเนินไปก่อน
ซึมซึ้ง
ใช่จะได้รู้ว่าตัวละครตัวนี้คิดอะไรจริงๆแล้วก็มาถ่ายทอดได้
นั้นแปลว่าตอนที่อยู่ในห้องอัดนี่เราก็รู้สึกว่าถ่ายทอดไปเป็นอาทิตย์เลย
ใช่ครับก็คือเป็นความรู้สึกของตัวละครด้วยเพลงนี้หมายถึงว่าเราได้เรียนรู้เขามาสักพักนึงแล้วว่าเขาคิดยังไงเขารักผู้หญิงคนนี้เขารักในมุมมองไหนแล้วเราก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดลงเพลงนี้ครับ
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราได้ชมไปแล้วสำหรับโชว์ของแกงส้มที่เป็นเพลงช้าน่ารักโยกแล้วเบาๆแต่ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเรารู้สึกว่ามางาน
พร้อมแล้ว
Meet and Greet ทั้งทีเนี่ยอย่านั่งเฉยๆเลยจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดได้ยิน
ถูก
นะ
เพลงจากโชว์นี้หรือได้เห็นโชว์นี้แล้วนะรับรองว่าคุณจะนั่งไม่ติดเพราะฉะนั้นตอนนี้ยืนสะดวกไหมคะ
ยืนกันเลยไหมคะ
ยืนสะดวกไหมครับ
ยืนสะดวกไหมคะยืนค่ะยืนค่ะ
แล้วถ้าต้องเต้นก็